กราบสวัสดีฮะทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PHETSWIP TV นะฮะต้องขอบคุณหนึ่งล้าน subscribe ด้วยนะฮะที่ยังไม่กดนะครับยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดด้วยนะครับทุกคนใครที่เข้ามาดูคลิปอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด subscribe ด้วยครับทุกคนครับวันนี้นะฮะต้องบอกว่าพี่เองนะครับก็จะมาแจกทองให้สำหรับคนดูผมนะต้องบอกว่าช่วงนี้นะครับปังมากๆนะครับยินดีต้อนรับคนดูที่เข้ามาใหม่หรือคนดูที่อยู่นานแล้วนะครับยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับทุกคนผมจะมาแจกทองให้สำหรับคนดูผมนะครับซึ่งต้องบอกว่าทองที่ผมจะแจกนี่จะเป็นปืนทองนะครับทุกคนทุกคนอยากได้ปืนอะไรนะฮะและอยากให้เป็นสีทองผมก็จะมาแจกทุกคนเองนะครับและที่สำคัญครับก็ดูเอาเถอะครับความรวยของพี่ครับที่พี่ห้อยอยู่นี่ครับจะเป็นทองนะครับต้องบอกว่าหนักห้าสิบบาทนะครับทุกคน เส้นเท่านิ้วก้อยเลยครับนี่นี่แค่บอกว่า ไอเส้นห้อยของมันนะครับหนักประมาณยี่สิบบาทนะครับทุกคนไอตรงนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นรุ่นเท่ากับจาไอจตุคามนะครับทุกคนหนักห้าสิบบาทนะก็ไม่รวยเท่าไหร่นะครับก็กรอบเลี่ยมทองให้เป็นสีม่วงนะครับทุกคน โอเคครับเราไปเข้าเรื่องกันดีกว่าต้องบอกว่าตอนนี้นะครับปืนที่ผมถืออยู่ก็จะเป็น เอ็ม เอส เอ็ม ซี ทองนะครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่าง่ายมากๆนะครับสำหรับใครที่อยากได้ปืนทองนะผมจะมาแจกปืนให้ทุกคนนะครับสำหรับใครที่เล่นปืนอะไรและอยากให้มันเป็นสีทองนะครับผมจะมาบอกวิธีดังนี้นะครับทุกคนขั้นแรกครับผมให้เราเข้าไปที่ loadout นะครับคือภารกิจมันต้องบอกว่าง่ายมากๆนะครับทุกคนแล้วให้เรากดไปที่ gunsmith นะครับ อ่าต่อไปฮะต้องบอกว่าขั้นแรกนะครับให้เรามาเลือกที่พิมพ์เขียวก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดกล้องแป๊บหนึ่งนะฮะพิมพ์เขียวนะแล้วให้ให้เรามาฮะมาเลือกปืนดั้งเดิมของเรานะก็คือปืนที่ไม่มี skin หรือปืนไม่มีคลาสนั่นเองนะครับทุกคนนี่ฮะอันแรกเลยครับยกตัวอย่างนะครับแล้วกดยืนยันเข้าไปปุ๊บใช่ไหมมันจะเป็นอย่างนี้แล้วจะขึ้นมาหน้าตาอย่างนี้ครับให้เรากดมาที่ camo นะครับทุกคนต้องบอกว่าเรามาเลื่อนที่ตรงนี้นะครับมันจะมีภารกิจให้เราปลดล็อกนะครับทุกคน มันจะมีภารกิจให้เราปลดล็อกตามลายนะฮะคือต้องบอกว่าง่ายมากๆนะครับเพียงแค่ให้เราทำตามภารกิจต่างๆนะครับทุกคนที่มันบอกนะครับต้องบอกว่าภารกิจมีอะไรบ้างเหรอครับพี่กว่าที่จะได้ skin มาครบนี่ฮะต้องบอกว่าอย่างแรกนะครับผมที่มันขึ้นคำว่าทรายนะครับให้สังหารศัตรูนะฮะตามที่กำหนดไว้ในเงื่อนไขนะครับทุกคนต่อไปครับมังกรครับผมจะเป็นการยิงระยะไกลนะครับทุกคนและสเก็ตนะฮะ จะเป็นการยิงโดยไม่ติดอุปกรณ์นั่นเองนะครับทุกคนและที่สำคัญนะของเสือนะลายเสือนั่นเองนะครับจะเป็นการสังหารด้วยการยิงหัวนะครับต้องบอกว่าวิธีการยิงหัวนี่ผมจะมีเทคนิคแนะนำง่ายๆนะครับให้เราปรับ เอฟ โอ วี นะครับปรับลงสุดนะครับจากเจ็ดสิบห้ามากสุดใช่ไหมให้เราปรับมาที่ห้าสิบเลยก็ว่าได้นะครับอย่าเพิ่งเชิญเฮ้ยโอเคฮะและอันต่อไปครับป่านะต้องบอกว่าสังหารโดยติดอุปกรณ์ให้ครบนั่นเองนะครับทุกคนและอันสุดท้ายฮะ ให้ใช้ปืนนั้นๆนะครับ เล่นให้จบหนึ่งเกมนะครับทุกคน ก็จะได้รับเป็น skin สีทองนั่นเองนะครับอ๋อ ต้องบอกว่าสวยกันเลยทีเดียวนะฮะ และที่สำคัญนะฮะต้องบอกว่าใครที่อยากเล่นปืนอะไรอยู่ หรือใครที่ชอบเล่นลูกซอง sniper ดี แอล Arctic หรือเป็น เอ อาร์ ที่เราชื่นชอบนะครับ เราสามารถเปลี่ยนให้มันเป็น skin สีทองได้นะครับทุกคน นี่ฮะง่ายๆ ต้องบอกว่าง่ายๆนะครับ เป็นการเปลี่ยนลาย camo หรือเปลี่ยนลายนะฮะให้ปืนของเรานะครับ เป็นสีทองได้ดั่งที่เราชอบนะครับ โอ้ต้องบอกว่าผมก็ชอบสุดๆนะครับ ผมรอมานานแล้วนะสำหรับ เอ็ม เอส เอ็ม ซี สีทองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ดูนะฮะว่าปืนสีทองในเกมนี่ที่เราถืออยู่มันจะสวยมากแค่ไหนนะครับทุกคน เดี๋ยวไปดูกันในเกมนะฮะ
A few moments later.
โอเคครับทุกคนซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าเราเข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับผมต้องบอกว่าเราเลือกเล่นเป็นโหมด Domination นะครับเห็นไหมครับปืนมันจะเป็นลายแบบคลาสธรรมดานะโดยการที่มันมีระบบการสมิธเข้ามานะฮะมันทำให้ปืนสมดุลนะครับและมันเล่นค่อนข้างง่ายมากๆนะของแต่งผมก็จะใช้เป็น เอ เอ็ม ซี ที่ผมเคยรีวิวไว้นะทุกคนสำหรับใครที่อยากได้ของแต่งแบบนี้ก็สามารถไปทำไว้ได้โอ้ยเห็นไหมนี่ผมปรับ เอ โอ วี ไว้อยู่นะเดี๋ยวผมปรับสุดแป๊บ นี่เป็น เอ โอ วี ที่ผมเพิ่งทำ quest เอ้าเขาปรับไว้นี่แล้วเนาะ อ๋อสงสัยเล่นแบบนั้นเพลินนะฮะจนรู้สึกว่าจอมันซูม แปะไงครับเก็บไปหนึ่งละกันบนบ้านมีฮุดฮันแน่ โอ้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  ให้ไปก่อน ใหญ่พี่ได้ขึ้น โอ้โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ทะลุสมองเลยอ่ะเกินไป โอ้เกินไปเกินมนุษย์มันนา ต้องบอกว่า Molotov นะฮะเราสามารถปาเข้าจุดได้ต่อเนื่องนะครับทุกคน นี่ไงนี่ไง เก็บไปหนึ่ง เอ้ยไม่ตาย สังหารด้วยพก นี่ไงฮะโอ้ก็พก auto อ่ะเนาะ เฮ้ยมันมีคนประจำการด้านซ้าย เก็บไปหนึ่งโหดกันคือต้องบอกว่าของแต่งแบบนี้นะมันทำให้ปืนนิ่งมากและลั่นเร็วสุดๆนะครับอ้อ นี่ไงนี่ไงไม่มีใครพลาดสายตาได้ เอ็ม เอส เอ็ม ซี ทองอะครับต้องบอกว่าเป็นปืนแชมป์โลกนะครับทุกคนอืม ไหนอะไหนอะ เอานกไปกินละกัน โอ้ไปตายไฟเชย ไปตายไฟเชยเลย เอ้ย ทุดงเข้าไป <laughs> โดนคอไหนโดนคอไหนดักยิงนะครับทุกคน ผมต้องบอกว่าแป๊บเดียวนี่ผมสังหารไปแปดคิวแล้วนะ นี่คือแบบโม้ไปแป๊บคิวไปแปดตัวละ ใส่มือมา ระยะนี้ นี่ไงพกโดนกับเออาร์ก็ส่งก็ของจริงอะครับ โอ้จะเก็บสอนซะหน่อย พี่อย่าให้พี่เอาจริงนะครับนอนปาไฟดักแล้วกัน ขวาต้องมาแน่ๆนี่ไงโดนไฟโอ้อ่านเกมขาดนะครับนอน จะ drop shot จริงซะหน่อย จะไหนนะ เก็บไปหนึ่งคิวขอลบหลอมเฮ้ยหลังเข้า วู้ฮู้ วุ้ Nope. โอ้โหโดนลูกซอง โอ้โหมันโบ๊ะเดียวนะครับทุกคนต้องบอกว่าเป็นปืนห้ามต่อต้านนะครับทุกคนแต่ก็ก็นั่นแหละครับก็ผมก็ reload ก็ ก็ก็แค่ reload อ่ะนะอืม คือวันนี้ต้องบอกว่าผมมีผมได้โอกาสมาแจกทองทุกคนนะก็อย่าลืมไปรับทองมาเล่นกันนะครับ นี่ไงนี่ไงนี่ไงตุ๋ยไงฮี จะจบ week แรกละจะจบ week แรกละ ก็บอกว่า phase แรกนี่ก็ค่อนข้างที่โนนิดนึงนะครับพอเข้ามาที่ phase ที่สองนะฮะเราก็จะมาดูกันครับว่าความดูเดือดของ เอ็ม เอส เอ็ม ซี ของเรามันจะเดือดแค่ไหนนะครับทุกคนนี่ฮะดูฮะดูกันจะจ่ายนะฮะด้วยการที่แบบเป็นสีทองนะครับทุกคนต้องบอกว่าเป็น เอ็ม เอส เอ็ม ซี สีทองนะครับ ตั้งแต่ช่วงซีซั่นหนึ่งมานี่ยังไม่มีนะเพิ่งมามีซีซั่นที่เก้านะครับทุกคนต้องบอกว่าหาได้ยากมากๆนะครับเขาอาจจะกลับเขาอาจจะเก็บไปเลยก็ได้นะฮะสำหรับระบบนี้นะใครที่ยังไม่ทำจะรีบอย่าลืมรีบไปทำนะโอ้ระเบิดมาวะ ไฟใครวะอ้าว โอ้ <laughs> เข้ามาดิครับ เอาไฟไปกิน ผมไม่อยากจะใช้ปืนพกอ่ะมันโกงเขาเกินไป หนึ่งคิวละกัน เฮ้ยมันมีป้อมปืนว่ะขอเคลียร์หน่อย นี่ไงนี่ไง โอ้ โดนอะไรมาเนี่ย ไม่ทันรู้ตัวเลย ไปเอาไฟไปเอาไฟไป เอาไฟไปเคลียร์ละกัน นี่ครับ step ยก step step ล็อกหลบไอ้เพชรมันโหด อ๋อ โหดเกินโหดเกินไอ้เพชรมันโหดเกินโอ้อติด้วยว่ะ เกมนี้ค่อนข้างที่จะเดือดนิดนึงนะครับทุกคน อันหน่อยอันหน่อยอันหน่อย โอ้โห ยังไงกัน นี่ไงนี่ไง นี่ไงเก็บรัวๆโอ้โหต้องบอกว่าเป็นคลาสธรรมดาแต่ทำได้ดีฝุดๆนะครับทุกคน นี่ละ โอ้โหเก็บสามคิวตอนนี้โอ้โหแล้วตุ๋ยเฮ้ย เฮ้ยกำลังหล่อเลยกำลังหล่อเลย เอาลงไปกิน
Enemy in sight.
ไปลูก ไปลูกแล้ว โอ้หลบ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  โคตรเดือดทุกคน โอ้โห โอ้โหนี่ไงครับนี่ไงก็สายตายเพื่อนมันดังเดี่ยวอะเนาะ แต่มีคนหลบบนบ้านอะทุกคน โอ้คือตอนนี้สังหารไปยี่สิบห้าคิวละคือคือเยอะสุดในเซิร์ฟแล้วตอนนั้น คนเอียงมาโหดกะดอรูปบอลอแต่ว่าอ้ายยิงไว โอ้โห โดนตะขบโดนตะขบไปทีหนึ่งคิว โอ้ <laughs> คือผมไม่ได้ใส่เลเซอร์ให้พวกนะมันเลยมันเลยยิงไม่โดนนั่นเองนะครับทุกคน ร้อยสี่สามคิวละเอ้ยร้อยสี่สามแต้มละ จบเกมจบเกมแน่นอน ไม่ได้อยากได้ kill cam อยากได้ kill cam อยากได้ kill cam ขอ kill cam หน่อย มีมีใครเละ โอ้ shit คือร้องหา kill cam แต่ก็สมใจอยากนะครับ ก็สมใจอยากที่ผมขอนะครับทุกคนอ่ะก็จัดให้ผมหน่อยแล้วกันบอกขลามเมืองนนท์มาแล้วครับจังหวะนี้เข้าหัวโผ ฮอตเฮสต้องบอกว่าปวดหัวฝุดๆนะฮะโอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับปืน skin ทองนะครับต้องบอกว่าเป็น skin ลายสีทองนะฮะและที่สำคัญนะครับมันมีลายสีเงินด้วยนะครับแค่เราปลดล็อกในประเภทปืนเช่นเดียวกันนะฮะก็ถ้าเปรียบเทียบนะฮะเหมือนผมมี เอ็ม เอส เอ็ม ซี แล้วผมก็ไปปลดล็อกปืน คิว คิว ไนน์ หรือคอไดนะครับให้ได้ คาร์ดสีทองเหมือนกันนะฮะหรือ skin สีทองนะครับผมแค่นี้เราก็จะปลดล็อกเป็น skin สีเงินนะฮะอย่าลืมนะครับสำหรับใครที่อยากได้ skin ทองแบบนี้นะครับสามารถไปทำได้ในการในระบบ gunsmith นะครับทุกคนต้องบอกว่าแจกฟรีแทบทุกปืนเลยนะครับผมก็มาเผยเทคนิคแล้วนะครับทุกคนส่วนคลิปหน้านะครับผมจะเป็นสอนเรื่องของการแต่งปืน คิว คิว ไนน์ นะสำหรับใครที่รออยู่ก็อย่าลืมติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับทุกคนและที่สำคัญครับทุกคนฝากแฟนเพจไว้ด้วยนะฮะต้องบอกว่าตอนนี้เราจะเข้าสู่ หนึ่งหมื่น follow แล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ติดตามอย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะครับผมและที่สำคัญฮะผมมี live stream นะครับทุกคนต้องบอกว่ามี live stream นะฮะทุกช่วงหกโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับสำหรับใครที่อยากดู live stream ผมหรือไปพูดคุยกับผมและอยากได้ของแต่งแบบทันทีนะฮะสามารถไปพูดคุยกันได้ที่หน้า stream หรือไลฟ์สดนะครับสามารถไปพูดคุยหรือร่วมสนุกกันได้ช่วงนี้ก็จะมีเรื่องของการแจก Battle Pass ฟรีสำหรับใครที่อยากได้ Battle Pass ฟรีที่แบบว่าต้องขอพ่อแม่อยู่หรืออยากได้ฟรีสามารถมาร่วมกิจกรรมหรือร่วมสนุกกับผมได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยผมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย